สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องไทยจุฬานะครับวันนี้ผมจะมาตีมิ้มนะครับมาเอามิ้ม อยู่ด้านหลังผมนี่เองนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ รังอยู่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีน้ำหวานหรือเปล่านะเพราะว่า ดูเหมือนจะนานแล้วนะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ได้ก่อกองไฟ เพื่อที่จะเสริมควันเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเอากันเลย ผมใช้กาบมะพร้าวนะครับมามัดทำเป็นคบเพลิงนะครับ เพื่อที่จะทำให้มันควันนะครับ ครับผมตอนนี้ก็รู้สึกว่าเหมือน ตัวแม่ของมิ้มนะครับกำลังจะเมาควันนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำให้มันแตกรังนิดนึงมันจะออกไหม ถ้าไม่ออกผมก็จะตัดลงเลยนะครับ ตัดขาดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลงมาดูกันเลยดีกว่าครับ มาแล้วครับมาแล้ว แต่เหมือนน้ำหวานจะยัง โอ้ยังเยอะอยู่นะครับ ยังเยอะอยู่ ยังพอได้อยู่นะครับน้ำหวาน ลังก็ใหญ่อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องลองชิมดูนะครับว่ามันจะหวานหรือเปล่า เอาแม่มันออกก่อน แม่อ่อนเยอะนะครับ หวานฉ่ำมากเลยครับไม่น่าเชื่อนะครับ มิ้มช่วงนี้จะหวานมากเลยนะครับ นี่ขนาดฝนตกแล้วนะครับ มันหวานฉ่ำเหมือนยังกับว่า ช่วงกลางเดือน 5เลยนะครับ นี่ก็ จะเข้าหน้าตกกล้าดำนาแล้วนะครับเป็นเดือน 6แล้วครับ ฝนตกเรากินกบกินอึ่งกันแล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าฤดูกาลนี้ช่วงนี้นะครับยังจะหวานฉ่ำอยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็ จะไปฝากลูกด้วยดีกว่าเพราะว่า ชิมแค่นี้คงไม่หมดหรอกครับเพราะว่าหัวน้ำมันเนี่ยใหญ่อยู่ครับ หัวน้ำหวานมัน แต่ส่วนพวก นางอ่อนอะไรอย่างเงี้ยคงไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับเพราะว่ามันเป็นรังที่เก่ามากแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ตัวอ่อนกำลังออกเยอะเลยครับ เดี๋ยวขอชิมอีกคำดีกว่าครับ ยังไม่สะใจ หวานมาก หวานฉ่ำไหลเยิ้มเลย <laughs> ครับผมก็ คลิปนี้ผมคงต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กด ติดตามกดกระดิ่งนะครับให้กำลังใจกันด้วยนะครับกดสารพัดกดเลยนะครับ เพื่อเป็น กำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับก็จะเป็นคลิปแบบบ้านๆนะครับ YouTube บ้านๆครับ ไม่ได้มีอะไรนำเสนอมากมายหรอกครับช่วงนี้ แต่เดี๋ยวอีกหน่อยถ้าฝนมานะครับก็อาจจะมีคลิปตกปลากดหรืออะไรเงี้ยนะครับก็เซียน ตกปลาทั้งหลายก็ อดใจรอหน่อยนึงครับเดี๋ยวจะ มีการหาปลาน้ำหลากนะครับใส่ตะข่ายหรือว่าอะไรเงี้ยครับฤดูกาลถัดๆไปนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ รีวิวอะไรประมาณนี้ก่อนนะครับอุ่นเครื่องไปก่อนครับ ครับผมยังไงก็วันนี้ก็ ต้องขอลาท่านผู้ชมแค่นี้ก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับ